สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ นี่ได้ นี่เมนูเด็ดอีกแล้ว คักบอที่นี่ นานๆกินทีเนาะ เอาใบตองมาแล้ว เดี๋ยวจะตำน้ำพริกก่อนครับ นี่กระเทียมเนาะ นี่คั่วกระเทียมก่อน คั่วกระเทียมก่อน กระเทียมพริกแห้งนี่นี่พริกแห้ง ป่นปลาทูป่นปลาทู เอฟ ซี ทุกคนป่นปลาทู ป่นปลาทูป่นปลาทูครับบอที่นี่ อาหารแบบบ้านๆ เดี๋ยวกระเทียมก็จะสุกแล้วครับคั่วพริกก่อนเนาะ
แม่เห็นเข้า แม่เห็นเข้าบ้าน แล้วก็เอามาปั่นจักรยาน
ปลาทูปลาทูจัดการปลาทูก่อน เป็นปลาทูหอมนะเนี่ย ปลาทูหอมเหมาะสำหรับ เอาไปแกงแกงขี้เหล็ก แล้วก็แกงหน่อไม้ปลาทูหอม แล้วก็ตำน้ำพริก ได้เหมือนกัน ใส่ถุงสองชั้นเลย ไฟแรงเกินไปเนาะ ไม่ต้องลองอย่าให้มันไหม้ เดี๋ยวเอาไฟ ขี้เถ้าใส่ก่อนนะ มันจะไหม้ก่อน
เอ๊ะ
ลุงทำกับข้าวชอบมากวนเนาะยุเนาะ นี่ จับกลิ่นหอมถึงปากซอย ปลาทูหอม ปลาทูหอมปลาทูแดงไม่เหมือนกัน นี่ไม่ต้องปิดอย่างนี้ เนาะขยับไปนู่นหน่อย ต้องปิดอย่างนี้ แล้วก็จับอย่างนี้ แวบนี่ ยกไว้ นี่ ไปติดตามครับเดี๋ยวมันสุกกันเนาะเดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริกตำพริกคั่วแล้ว เดี๋ยวปลาทูสุกก่อน ไม่นานหรอกแค่สามนาทีก็สุกแล้ว สุกแล้วมั้ง ไม่ถึงสามนาทีหรอก แค่นาทีหนึ่งก็สุกแล้ว ไฟแรงขนาดนี้นี่ คักบอ เอฟ ซี ทุกคน นาทีหนึ่งก็สุกแล้ว ทำยังไงเนี่ย จัดการก่อน จัดการก่อน ค่อยๆไหลไหลไหลลงเออไหลลงเออโอเค นี่ ไปตำน้ำพริกก่อนครับ กันเลยนี่พริกขั่วกระเทียมขั่ว ตำเลย เอฟ ซี ทุกคนตำให้มันแหลกก่อน ใส่พริกเยอะ อืมละเอียดแล้ว แล้วก็ปลาทู นี่ แต่เนื้ออืม ทูปลาทูผักบอ กลิ่นแรงจังปลาทูหอม แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กเนี่ยอร่อยนะเนี่ย นี่พอ ทิ้งไป กระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังออก กระดูกซี่โครงกระดูกท้อง กระดูกสันหลัง หมดแล้ว ตำได้เลย เดี๋ยวใส่ต้นหอมหน่อยนึงเนาะ ใส่ต้นหอมแล้ว ตำให้เข้ากันเนาะ ใส่ผงชูรสก่อน หนึ่งช้อนชา ปลาทูตัวหนึ่งหนึ่งช้อนชาเลย ไม่มีผักเลย ไม่ได้เก็บผักสะเดามา น้องก็จะต้มอะไร ผักใส่ เหนียวหนึบเลย นี่ติดครกแล้ว เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ ขูด กลิ่นถึงปากซอยเลย หอมมาก ปลาทูนะ เกลี้ยงครบ อืม ป่นปลาทู แซ่บๆครับผมไป จัดจาน เดี๋ยวให้น้องก็หาผักมากินกัน เสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ กับข้าว กินขี้ปลาทูไปก่อน ผักก็ต้นหอมถั่ว ถั่วดำโอ้ถั่วแดง ถั่วก็แก่แล้วเอามาไว้ในตู้เย็นหลายวันแล้ว กินแล้วก็ยืดคอ กลืนกลืนไม่ลงไง อายุเริ่มจะเปลี่ยนแล้วดิ ต้องโยกหน่อยดิเวลากลืนข้าว <laughs> โยกทำเหมือนแม่ดิ งึก งึก คอ คอ คอหดๆนั่นน่ะ คอสั้นๆอยู่บนบ่าแล้ว นั่งนานไง นั่งนานก็เลย คอก็เลยหด ไม่ได้เดิน ถ้าเดินคอจะยืดหน่อย นี่นั่งนานแล้วก็คอเริ่มหด <laughs> สังเกตดูอาการก็รู้ กินแล้วก็นอน แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน บอกเขาไม่ได้เนาะ
พรุ่งนี้จะไปสวน
ขี้คุย
เคยคุย
อืม พูดหลายวันแล้ว
ไปดูมัน
ดูมันตายหมดแล้ว
มันเป็นไหม
ดินแห้งแตกระแหงหมดแล้ว มีที่ไหนฝนจะตก นู่น เริ่มจะแล้งจะแล้งแล้ว ไปดูมันดูมัน มันเถ่า มันเถ่าทิ้งใบ ต้นตายหมดแล้ว ปลวกกินหมด มันเถ่า
ลุงจะเพาะเห็ด
ฮะ
เพาะเห็ด
เพาะเห็ด เห็ดที่ไหน
ยี่สิบก้อนสามร้อย
ขอเอฮะ
เพาะเอง ได้ของฟรีกับอบตมาเพาะจน กินจนแห้งหมดแล้ว มันขาดน้ำ ก้อนมันแห้ง ก้อนเห็ด
ไม่ต้องเปิดพัดลมฉันหนาว
ต้องเปลืองน้ำอุณหภูมิ
ก่อน
เออซ้ายไหมนึก ก่อนจะจบ
เนี่ยยายเขาจะไปสวน เหรอ ใช่ เพราะว่ายาเขายังไม่ไปนะยาเขาจะไป ไปได้ ไปได้ไปแล้วนี่
ยิ้ม ยิ้มอะไรยาย
มองละมองละพี่จะรีบมอง
ยิ้มอะไรยาย อร่อยเหรอ วันนี้กินขี้ปลาทู วันนี้กินกระดูก